คนที่เขาไม่ไหว้พระสวดมนต์แล้วก็ทำตัวไม่ค่อยดีนะครับหลวงตาทำไมเขาถึงได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งแต่ ตัวหนูเองนะครับไหว้พระสวดมนต์ก็ตั้งใจทำงานแต่ว่า ทำไมมัน ไม่ไม่ได้แบบเขาเนี่ย
โอ้ยเอาอะไรกันในโลกนี้ ปัจจุบันมันมาจากอดีตตุ
ครับ
มีคนมา พรรณนาเรื่องพวกนี้ให้หลวงตาทำฟังตั้งแต่สมัยยังไม่บวชแล้ว ปัจจุบันมันคืออดีต
ครับ
อดีตที่เขาทำบางคนมันทำบุญมาทำ กรรมฐานหรือทำความดีมันยาวนานนะตุ
ยาวนานนะครับ
บางชาติเนี่ย เจ็ดชาติยังไม่หมดเลย
โอ้โห
บางคนที่ถวายใส่บาตรพระปัจเจกชาติเดียวนะ เป็นเศรษฐีเจ็ดชาติเลยตุ
ครับ
ในเจ็ดชาตินะทำความไม่ดีทุกชาติ แต่ก็ยังรวยอยู่
ก็ยังรวยอยู่
ใช่ ชาติที่เจ็ดนะ ชาติสุดท้าย ตายก็ลงข้างล่างนะ เข้าใจไหม ปัจจุบันมันมาจากอดีต อดีตมันไม่หมด ปัจจุบันมันก็ไม่โผล่
ก็ไม่โผล่
ปัจจุบันกรรม แต่ยังอย่างเราบางคนเนี่ย อดีตหมดแล้วปัจจุบันไม่ทำมันก็เลยไม่มี
ครับ
หลวงตาเคยพิจารณาพวกที่เก็บขยะสมัยก่อนนะตอนที่ฝึกใหม่ๆกับท่านนะ นั่นคือหมดบุญตั้งแต่ยัง
เป็นมนุษย์
ยังเป็นมนุษย์แล้ว มันหมดไง
ครับ
หมดบุญ เราคิดอะไรไม่ออกแล้วกรรมไม่ดีส่งผลตั้งแต่เป็นมนุษย์แล้ว คิดอะไรไม่ออกเลยต้องเก็บขยะกินนะ ถามว่าบางคนเนี่ยไม่ใช่ธรรมดาด้วย บางคนเคยเป็นกษัตริย์มาก็มี
เคยเป็นกษัตริย์เคยรวยเคย
ในอดีตนู่นน่ะ
ครับ
เพราะโลกนี้มันไปเรื่อยมันกลม เพราะโลกไม่ใช่ของใคร ตำแหน่งในโลกไม่ใช่ของใคร
ครับ
ใช่ไหมล่ะ ฉะนั้นเราถ้าเราฝึกการเวียนว่ายตายเกิดนะเราเกิดตายเกิดตายเนี่ยเราก็จะเข้าใจอ่ะ เวลามีทุกข์เราก็ เข้าใจในการบรรเทาทุกข์นะ
ครับ
เวลาเรามีสุขมีทรัพย์มีอะไรเราก็ไม่เพลิน เราก็ฝึกเตรียมตัวที่จะต้องตายไง ต้องเกิดไง ถ้าเข้าใจอย่างเงี้ยแล้วก็ มันก็เบาใจแล้วล่ะ ใช่ไหมเพราะทุกคนทำกรรมไม่ไม่เท่ากันอย่างที่เราเห็นทุกวันเนี่ย
ครับ
ใช่ไหมบางคนก็โอ้ปาณาติบาตทุกวัน บางคนก็สวดมนต์ทุกวัน ในอนาคตเหมือนกันไหมล่ะ มันก็ไม่เหมือนกันอีก
โอเคครับ